สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวน่ารักน่ารักของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังค่ะ คุณนิโคที่มาเที่ยวเมืองไทยเดือนหนึ่งเต็มๆ แล้วตอนกำลังจะกลับนี่สิคะ มีคลิปที่เขายืนหน้าเศร้าๆเลยตรงบันไดเลื่อนสนามบิน
อ๋อ ผมเห็นคลิปนั้นอยู่ครับ เป็นไวรัลอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พร้อมแคปชั่นแบบว่า ลาก่อนประเทศไทยเดี๋ยวกลับมาใหม่แน่นอน อารมณ์แบบผูกพันมาก
อืม มันเป็นโมเมนต์ที่แบบจับความรู้สึกของการจากลาสถานที่ที่เรารู้สึกดีๆ ด้วยได้ชัดเจนเลยนะครับ การได้ไปเจออะไรใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆ เนี่ย
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองดูกันค่ะว่าอะไรที่ทำให้คุณนิโคเขารู้สึกประทับใจผูกพันกับเมืองไทยขนาดนี้ โดยดูจากคลิปของเขาแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆ ที่คนเขามาแชร์กันเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจครับ การมองผ่านมุมของคนนอกแบบนี้ บางทีมันก็ทำให้เราเห็นอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปในชีวิตประจำวันของเราเองนะครับ
เริ่มจากตอนแรกที่เขามาถึงเลยนะคะ เขาบอกว่าแปลกใจนิดหน่อย คือถนนบ้านเราก็ดูสะอาดกว่าที่คิดไว้ ถึงแม้รถจะเยอะก็ตาม
ครับ
แต่จุดพีคเลยคือตอนเจอสายฉีดชำระครั้งแรกในห้องน้ำที่พักค่ะ เขาแบบอึ้งไปเลย บอกไม่เคยเห็นมาก่อน คนลองใช้เท่านั้นแหละ โอ้โห
<laughs> อันนี้คลาสสิกเลยครับ เรื่องสายฉีดชำระเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปฏิกิริยาเหมือนแบบค้นพบสิ่งมหัศจรรย์เลยมีคอมเมนต์มาแซวเรื่องแรงดันน้ำวิธีใช้กันใหญ่เลยครับ
จริง ๆ ประเด็นเรื่องสายฉีดชำระนี่มันน่าสนใจนะคะ มันไม่ใช่แค่ความแปลกใหม่นะ แต่มันสะท้อนถึงเรื่องมาตรฐานความสะดวกสบาย ความสะอาดในชีวิตประจำวันที่มันต่างกัน
อ่าฮะ
ซึ่งกลายเป็นว่าไอ้สิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้แหละที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนโดยเฉพาะชาวตะวันตกเขาประทับใจ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการดูแลใส่ใจรายละเอียด
แล้วเขาก็ปรับตัวเร็วนะครับ
ใช่ค่ะ
ผ่านไปแค่สัปดาห์เดียวจากที่แต่งตัวแบบจัดเต็มตอนมาถึงก็เปลี่ยนเป็นลุคสบายๆเลย
เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น
อืม เข้ากับอากาศบ้านเรา
พออยู่ครบเดือนนี่มีพกยาดมติดตัวด้วยค่ะสองอันเลย มีคนมาคอมเมนต์แซวว่าเนี่ย ถ้าอยู่ถึงปีสงสัยไม่กลับละมั้ง ตั้งรกรากมีครอบครัวที่นี่แน่
ครับ การปรับตัวเรื่องเสื้อผ้า หรือการเริ่มใช้ของแบบยาดมเนี่ย มันก็บอกได้ว่าเขาเริ่มซึมซับบรรยากาศวิถีชีวิตแบบไทยๆ ที่มันสบายๆ ไม่เป็นทางการ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่หลายคนชอบนะครับ
ๆ อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องกินค่ะ ตอนเขากลับฝรั่งเศสไปแล้ว มีโพสต์หนึ่งบอกคิดถึงของกินในเซเว่นอีเลฟเว่นมาก
อ๋อเซเว่นบ้านเรานี่เอง
ใช่ค่ะ เขา list มาเลยนะ คิดถึงโปรตีนเชค เค้กช็อกโกแลต ครัวซองแฮมชีสมาก บอกว่าพอกลับไปบ้านเขา ร้านค้าก็ปิดเร็ว ของที่อยากกินก็หาไม่ง่ายเหมือนตอนอยู่ไทย
อันนี้ จริงเลยครับ
มีคอมเมนต์จากคนชาติอื่นก็บอกเจอเหมือนกันบ่นเรื่องร้านปิดเร็วหาของกินยากตอนกลางคืน
ปรากฏการณ์ความผูกพันกับร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงในไทยเนี่ยมันชี้ให้เห็นจุดเด่นเรื่องความสะดวกสบายของเราชัดเจนมากนะครับ มันไม่ใช่แค่ร้านค้าแล้วล่ะ แต่เป็นเหมือนคลังเสบียงเลย
ใช่ใช่พึ่งได้ตลอดเวลา
มีทุกอย่างจริง ๆ ซึ่งมันต่างจากหลายประเทศในยุโรปมาก ความสะดวกสบาย ความพร้อมเรื่องอาหารการกินแบบนี้ล่ะครับ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจ แล้วก็รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย
แล้วไม่ใช่แค่ของในเซเว่นนะคะ อาหารไทยโดยรวมเลย คุณนิโคโชว่าอร่อยมาก กินไม่หยุดเลย รู้สึกว่าคุ้มค่าตั๋วเครื่องบินมาก
แน่นอนครับ เรื่องอาหาร
ๆ คอมเมนต์นี่ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเห็นด้วยหมดเลย บอกอาหารไทยคือ number one อยู่เป็นเดือนกินไม่ซ้ำเมนูยังได้
เรื่องอาหารนี้ต้องยอมรับว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงมาก ๆ ของไทยเราเลยครับ ทั้งความหลากหลาย รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเข้าถึงง่าย ราคาไม่แพง
จริงค่ะ
มันเลยกลายเป็นประสบการณ์ที่แบบน่าจดจำสร้างความสุข ความผูกพันทางอารมณ์ได้ดีมากทำให้นักท่องเที่ยวอยากกลับมาอีกเรื่อย
ความผูกพันยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ล่าสุดเหมือนคุณนิโคเริ่มเรียนภาษาไทยแล้วด้วย
ๆ โอ้โห จริงจังนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ถึงเขาจะบอกว่ายาก แต่ก็ดูตั้งใจนะคะ มีคนไทยเข้าไปให้กำลังใจในคอมเมนต์เยอะมาก บอกลายมือน่ารักนะ มีอะไรให้ช่วยก็บอก ชาวต่างชาติคนอื่น ๆ ที่เคยเรียนก็เข้ามาแชร์ว่าเออเข้าใจเลย ช่วงแรก ๆ จะงง ๆ หน่อย
การพยายามเรียนภาษาท้องถิ่นนี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับ มันแสดงว่าเขารู้สึกเชื่อมโยงจริง ๆ ต้องการจะเข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจผู้คนมากขึ้น ไม่ใช่แค่มาเที่ยวผิวเผิน
อืม อืม
และพอได้รับการตอบรับที่ดีจากคนท้องถิ่น ได้รับกำลังใจแบบนี้มันก็ยิ่งเสริมสร้างความรู้สึกดีๆ ความผูกพันให้มันแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก
ดูเหมือนไม่ใช่แค่คุณนิโคคนเดียวนะคะ ที่รู้สึกแบบนี้ มีคอมเมนต์จากชาวต่างชาติคนอื่นที่เพิ่งกลับจากไทยอย่างคุณบรอดมานบอกว่ากลับไปแค่ 7 วันเอง คิดถึงเมืองไทยมากๆแล้ว ไม่อยากกลับไปเหยียบบันไดเลื่อนที่สนามบินอีกเลย
เข้าใจความรู้สึกเลยครับ บันไดเลื่อนขาออกเนี่ยมันดูเศร้าจริง
ใช่ค่ะหรือมีอีกคนคุณอาสู้ บอกว่าจะนับวันรอเลยเพื่อจะได้กลับมาเที่ยวไทยอีกครั้งให้ได้
ๆ ครับ ทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนภาพรวมได้ดีนะครับว่าประสบการณ์ในเมืองไทย ทั้งเรื่องผู้คน อาหาร ความสะดวกสบาย บรรยากาศ วัฒนธรรมต่างๆ เนี่ย มันสร้างความผูกพันทางอารมณ์ที่ค่อนข้างแข็งแรงได้จริง
ค่ะ
จนทำให้นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนรู้สึกคิดถึง อยากกลับมาอีก แม้จะกลับประเทศตัวเองไปแล้วก็ตาม
ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า บางทีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันบ้านเรา ที่เราอาจจะมองว่าธรรมดามากๆ อย่างสายฉีดชำระ หรือร้านสะดวกซื้อที่เปิดทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
ครับ
มันกลับกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำเป็นความรู้สึกพิเศษมากๆสำหรับคนที่มาจากวัฒนธรรมอื่น แล้วมันก็อาจจะทำให้เราเอง หันกลับมาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่รอบตัวมากขึ้นก็ได้นะคะ หลังได้ฟังเรื่องแบบนี้ค่ะ